ความเดิมตอนที่แล้ว เจ้านินจาได้เรียนรู้กับท่านด็อกเตอร์สิงห์ ก็ได้เข้าใจถึงเทคนิคการแก้ปัญหาเกี่ยวกับเศษวัสดุที่เหลือใช้ และเจ้านินจาก็ได้ออกเดินทางค้นหาองค์กรลับต่อไป โดยมีคนแอบสะกดรอยตามเจ้านินจา แล้วคนสะกดรอยตามนั้นเป็นใครต้องติดตาม เจ้านินจายังคงเดินหน้าออกค้นหาองค์กรลับต่างๆ ที่จะมาช่วยแก้ปัญหาให้กับเจ้านินจาในป่าคอนกรีตแห่งนี้ ท่ามกลางแสงแดดร้อนอบอ้าวอย่างไม่ลดละความพยายาม เจ้านินจาคิดมาได้ว่าติดแอร์กันมากมายอย่างนี้ ค่าไฟคงหมดมหาศาลแน่ๆ แล้วจะมีองค์กรธุรกิจเพื่อสังคมรายไหน ที่พอจะสร้างที่อยู่เย็นสบาย แล้วก็ไม่จำเป็นต้องติดแอร์ แล้วก็ไม่ต้องอยู่ในความวุ่นวายอย่างในเมือง
โอ้ข้าขอโทษท่านข้าขอโทษ คือข้าอยากจะถามท่านว่า ท่านพอจะรู้จักสถานที่อย่างนี้ไหมท่าน
สามโคกเหรอเราก็กำลังจะไปไปด้วยกันสิ
โอ้ขอบคุณท่านมากเลยงั้นข้าขอติดรถท่านไปโอเคขอบคุณท่านมาก
เจ้านินจาเมื่อเดินทางมาถึงยังสยามบ้านดิน ก็รีบลงจากรถโดยไม่ทันสังเกตว่าตนได้ทำคัมภีร์ลับที่สำคัญตกลงพื้น และแล้วคัมภีร์ลับก็ได้ตกไปอยู่ในมือของนินจาสาวที่หวังจะขัดขวางเจ้านินจาในการศึกษาถึงวิธีการแก้ปัญหาเพื่อช่วยเหลือสังคม
เฮ้ย
โอ้ เออท่านเป็นใครกัน
อ๋อข้าคือข้าบ้านดิน
อ๋อ เออคือท่านจะตกใจไปข้าชื่อไฮโตริ ข้ามาที่นี่เพื่อมาพบกับท่านไพลินท่านพอจะทราบไหมว่า ข้าจะไปตามหาท่านไพลินได้ที่ไหน
อ๋อมาพบท่านไพลิน
ใช่แล้ว
อ๋อถ้ารอที่นี่ก่อนเดี๋ยวข้าไปตามมาให้
อ๋อขอบคุณท่านมาก
วิธีการช่วยเหลือสังคมเนี่ยต้องเข้าไปนั่งคุยกันข้างในแล้วแหละ
ข้ายินดีและขอขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่งโปรดชี้แนะข้าด้วยท่านไพลิน
มองเห็นปัญหาที่เกิดขึ้นจากบ้านนะคะหนึ่งบ้านมีราคาแพงมากบ้านใช้วัสดุสังเคราะห์เยอะมากแล้วก็บ้านเนี่ยก่อให้เกิดมลพิษ เยอะมากเหมือนกัน ตราบใดที่คนในสังคมยังหายใจอยู่นะคะ คอนกรีตมาจากภูเขา ซึ่งกี่ร้อยปีก็ไม่รู้โลกถึงจะสร้างภูเขาได้ขึ้นมาลูกหนึ่งนะคะแล้วทีนี้เนี่ยก่อนจะได้คอนกรีตเนี่ยก็คือไประเบิดภูเขาแค่ใช้เวลาแค่1วินาทีแค่นั้นเองแล้วก็เปลี่ยนแปลงให้มาเป็นปูนซีเมนต์ที่เราใช้อยู่เนี่ยระหว่าง การเปลี่ยนแปลงตรงนั้นเนี่ยเราปล่อยมลพิษขึ้นสู่โลกมากมายตราบใดที่เรายังหายใจอยู่เนี่ยมลพิษเหล่านั้นมันก็กลับมาหาเราเนี่ยแหละค่ะ สยามบ้านดินเนี่ย เกริ่นก่อนหน้านั้นนิดนึงนะคะก่อนที่จะมาเป็นสยามบ้านดินเนี่ยเป็นโครงการบ้านดินมาก่อน โครงการบ้านดินเนี่ยเราสอนแล้วก็เผยแพร่ให้ชาวบ้านเนี่ยสามารถสร้างบ้านได้ด้วยตัวเองนะคะแล้วคราวนี้เนี่ยพอเราดำเนินการไปสักพักหนึ่งเราพยายามก่อสร้างศูนย์ต่างๆในภูมิภาคนะคะเพื่อให้มีศูนย์การเรียนรู้การสร้างบ้านดิน ซึ่ง ศูนย์เหล่านั้นก็จะเป็นตัวเผยแพร่ในอนาคตนะคะตัวเผยแพร่การสร้างบ้านดินในอนาคตทำมาสัก 4-5 ปีมองเห็นว่ามันมีความต้องการคนที่เขาไม่มีกำลังไม่มีแรงงานในการสร้างและอยากได้การจ้างงานแล้วก็เลยมองว่าน่าจะเป็นอีกลู่ทางหนึ่งในการสร้างอาชีพให้กับชาวบ้านที่เราได้ฝึกมาแล้วด้วยก็เลย ก่อมาเป็นสยามบ้านดินนะคะ
แล้วสยามบ้านดินเนี่ย แก้ปัญหาให้สังคมได้อย่างไร
สิ่งที่เราพยายามทำนะคะคงตอบไม่ได้ว่าเราจะแก้ปัญหาให้สังคมได้ยังไงแต่ว่าเป็นความพยายามและเป็นความมุ่งมั่นของเราเนี่ยเราอยากให้ทุกคนเนี่ยกลับมาใช้ชีวิตที่ช้าลง กลับมามองเห็นคุณค่าความงามของสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราให้เห็นว่าพยายามหาสิ่งที่อยู่ใกล้ๆตัวเราเนี่ยเอามาใช้ให้เป็นประโยชน์อย่างเช่นเราเนี่ยในตัวสยามบ้านดินเนี่ยเรามองว่ามันจะมีวัสดุตัวไหนไหม ที่จะมาทดแทนที่จะมาทำให้เราสามารถสร้างที่อยู่อาศัยได้เราก็เห็นดินเห็นฟางเห็นแกบเห็นน้ำ ก็คือตัวนี้แหละที่มันอยู่ใกล้ๆรอบๆตัวเราเนี่ย แค่เห็นตอนที่ทั้งๆที่เราเดินเหยียบมันไปทุกวันอะไรเงี้ยเราคิดว่า ดินมันปลูกต้นไม้ได้อย่างเดียวแต่ในวันหนึ่งเราก็เห็นว่าเฮ้ยมันเอามาทำบ้านดินก็ได้ มันเหนื่อย ก็คือทุกคนกลัวความเหนื่อย
อืม
พอเหนื่อยแล้วเราก็ไม่อยากทำอะไรเราอยากนั่งเฉยๆอย่างเดียวแต่ถ้าอยากทำบ้านดินให้เสร็จ มันต้องก้าวพ้นความเหนื่อยตรงนั้นไป มันถึงจะทำบ้านดินให้เสร็จได้ตัวนี้เป็นอุปสรรคใหญ่ของคนเลย และก็สิ่งหนึ่งที่เห็นคนในสังคมเนี่ยอุปสรรคใหญ่ๆในแง่ของการทำธุรกิจเนี่ย เรายังมองว่าดินมันเป็นเรื่องของ ความต่ำต้อยมันมีประโยคนึงที่ชาวบ้านเคยถามเราว่าอุ้ยเราจนถึงขนาดต้องไปแย่งบ้านปลวกบ้านแมลงที่อยู่ใต้ดินอยู่แล้วเหรอถึงต้องเอาดินมาทำบ้าน เนี่ย เป็นปัญหาเรื่องทัศนคติของคน
กลุ่มเป้าหมายของบ้านดินนะท่านคือว่าเป็นใคร
ส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นคน
เป็นกลุ่ม
ชั้นกลางถึงระดับบนน่ะนะคะตัวนี้คือลูกค้าที่เราไปสร้างให้แต่ถ้าเกิดว่าเป็นชาวบ้านที่มีรายได้ต่ำหรือว่ามีรายได้น้อยเนี่ยเราจะบอกว่ามาเรียน เรายินดีสอนให้แล้วกลับไปทำเองเพราะต้นทุนมันถูกมากแต่ถ้าจ้างเราไปสร้างปุ๊บเนี่ยต้นทุนมันจะแพงเพราะว่าเรามีทั้งค่าแรงงานคนซึ่งตอนนี้ค่าแรงขั้นต่ำมันตั้งเท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้ยิ่งรัฐบาลใหม่จะให้เป็น300เนี่ยราคาบ้านมันก็ต้องพุ่งพรวดขึ้นไปด้วย
แสดงว่าบ้านดินนี่ค่อนข้างมีราคาแพงใช่ไหมท่าน
ถ้าจ้างสร้างมีราคาแพงค่ะแต่เมื่อไรที่ท่านลงมือเองเนี่ยค่ะจะบอกว่ามันถูกมากกว่าบ้าน ในขนาดเท่ากันเนี่ยถูกมากกว่าครึ่งเลยแต่นั่นต้องทำเองนะ
อ๋อ
ต้องบอกว่าเป็นการใช้ทรัพยากรธรรมชาติให้เหมาะสมแล้วก็อยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสมมากกว่าอย่างทางใต้ที่ฝนชุกเนี่ยก็ไม่ควรถ้าจะใช้ก็เอาไปใช้ในบางส่วนอาจจะไม่ต้องทำบ้านทั้งหลังก็ได้ ถ้าเราอยากจะทำเก้าอี้ดินทำเชลฟ์ทำที่วางของอะไรพวกเนี้ยหรืออย่างในกรุงเทพเนี่ยเราไม่มีที่ที่จะทำเยอะๆเราก็ทำบ้านหมา เราทำบ้านให้แมวหรืออะไรพวกนี้ที่เล็กๆก็ได้ทำเตาอบอะไรเงี้ยที่มันเป็นผลิตภัณฑ์ที่ขึ้นมาจากดินที่ช่วยประหยัดคอนกรีตมาสักหน่อย
อ๋อ
ก่อนอื่นก็ต้องหาดินนะคะเพราะว่าบ้านดินที่เราพูดถึงเนี่ยวัสดุหลักคือดิน ถามว่าดินเนี่ยคือดินอะไรดินเหนียวที่เราหาได้ตามท้องทุ่งนานะคะส่วนผสมก็มีดินเหนียวแกลบฟาง ทรายนะคะแล้วก็น้ำที่มาคลุกเคล้าให้มันเท่ากันตัวเนี้ยที่เราเห็นเนี่ยเป็นบ้านดินแบบทำเป็นก้อนอิฐดินนะคะก็ผสมทั้ง3อย่างวัสดุที่พี่ กล่าวถึงเมื่อกี้เนี่ยก็จะมีดินเหนียวแกลบแล้วก็น้ำคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วก็มาปั้นเป็นก้อนใส่แบบพิมพ์นะคะ ทิ้งไว้ให้แห้งประมาณ2อาทิตย์แล้วก็เอานำมาก่อผนัง
อืม
แล้วก็ขึ้นหลังคาตามปกติเวลาก่อผนังเนี่ยเราก็ก่อในแนวยาวเพื่อให้ได้ผนังหนาที่20เซนนะคะที่จะทำให้บ้านเรามีอุณหภูมิได้ดีขึ้นแล้วก็ มีตัวเชื่อมที่เป็นดินเหมือนกันเรียกว่ามอตาแต่ว่าตัวนี้เป็นดินเหนียวก็คือวัสดุก็ใช้คล้ายกันกับที่เรามาทำก้อนแต่ว่ามีความเหลวมากกว่าก็เอามาต่อเชื่อมกันในดินแต่ละก้อนเสร็จแล้วเนี่ยพอเสร็จไปทั้งผนังเนี่ยก็ฉาบไปสักขั้นหนึ่งถ้าจะตกแต่งผนังให้สวยงามก็ทำในขั้นตอนนี้ติดประตูหน้าต่างอะไรเงี้ยแล้วก็จากนั้นก็เลือกสีเราอยากได้สีอะไร ตอนนี้สิ่งที่เรากำลังทำอยู่ก็คือการเราให้ความรู้ ก็คือใครก็ได้เราเผยแพร่อยากทำบ้านดินอยากมาดูอยากมาเห็นที่เขาทำเสร็จแล้วหรืออะไรเงี้ย ทั้งคนที่เราไปสร้างให้ก็ยินดีที่จะให้ ตัวอาคารเนี้ยเป็นที่ที่ทุกคนสามารถเข้ามาเรียนรู้และเข้ามาดูแลมาชื่นชมได้นะคะแล้วก็ สิ่งหนึ่งที่เราให้กับสิ่งแวดล้อมเราเห็นว่าเราพยายามใช้ทรัพยากรที่มันมีอยู่เนี่ยให้มันเป็นประโยชน์มากที่สุด อันที่สามเนี่ยเราเห็นว่า ทัศนคติที่เรามีให้กับคนงาน ในเรื่องของค่าแรงความเท่าเทียมชายหญิงนะคะกับพนักงานกับบุคลากรของเราเองเนี่ยเราถือว่าทุกๆคนเนี่ยเป็นส่วนหนึ่ง ของบ้าน
ท่านอยากจะฝากอะไรให้กับ SE รุ่นใหม่ๆเลยบ้างหรือท่าน
ก็SE รุ่นใหม่ๆนะคะจริงๆจะบอกว่าตอนนี้เนี่ยคนที่ทำงานเกี่ยวกับทางด้านสังคมที่จะอยู่ได้เนี่ย มีค่อนข้างน้อย อยากให้มีคนที่เห็นปัญหาในสังคมและพยายามนำปัญหานั้นเนี่ยมาพัฒนาให้มัน ก่อร่างสร้างตัวเป็นธุรกิจขึ้นมาได้เนี่ยลองมองสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวเราเนี่ยดูว่าปัญหามันคืออะไรแล้วเราจะเอาตัวนั้นเนี่ยมาเป็นผลิตภัณฑ์และเป็นทางออก สำหรับการช่วยชุมชน ส่งเสริมให้คนอื่นเนี่ยมีวิถีชีวิตที่ดีขึ้นยังไง
ถ้าหากข้าจะลอง ให้ท่านลองสอนข้าทำบ้านดินนี่จะเป็นไปได้หรือไม่ท่าน
ได้สิทำไมจะไม่ได้
โอ้
เอ๊ะ ดูเหมือนเจ้านินจาจะทำคัมภีร์ลับหายไป แล้วเจ้านินจาจะหาคัมภีร์ลับเจอหรือไม่ เจ้านินจาจะค้นหาองค์กรธุรกิจเพื่อสังคมต่อไปได้อย่างไร โปรดติดตามตอนต่อไป